ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนายกสมาคมภริยาทหารเรือ มอบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะกูด ที่โรงเรียนอนุบาลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วย คุณศิริรัตน์นิลสมัย นายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะ เดินทางมามอบคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬา ให้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะกูด โดยมีนายเดชาธรจันทร์อบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด นางนิกรผงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะกูด คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองให้การต้อนรับ นายกสมาคมภริยาทหารเรือกล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการเดินทางมาพื้นที่จังหวัดตราดในครั้งนี้ เพื่อมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะกูด เนื่องจากยังขาดแคลนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับการเรียนการสอน ให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลได้มีคอมพิวเตอร์ใช้งานอย่างทั่วถึง เกิดการเรียนรู้ข่าวสารต่างๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคอมพิวเตอร์ถือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังสามารถต่อยอด ก่อเกิดนวัตกรรมใหม่ในการเรียนการสอนต่อไปได้ และเพิ่มความสะดวกสบายในการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ รวมถึงการค้นคว้าหาข้อมูลที่ทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน พร้อมกันนี้ได้มอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนอนุบาลเกาะกูดอีกด้วยครับ